เอาถ้าถามผมแบบคนนอกนะ อ่าจริงๆอ่าคุณกฤษเนี่ยได้ตามความประสงค์นะ
อืม
แม้พรรคจะไม่ขับออก
ค่ะ
เพราะในทางปฏิบัติ คุณกฤษ อ่าใครจะไปเยาะเย้ยถากถางก็ตามทีเนี่ยนะท่านผู้ชม อ่าคาดการได้เลยตั้งแต่เปิดประชุมสภาปลายเดือนยี่สิบแปดใช่ไหม
ค่ะใช่
งบประมาณน่ะ
ค่ะ
ก็จะไปนั่งอยู่กับกลุ่มสสพรรคกล้าธรรมของคุณธรรมนัสแน่ๆมันก็เหมือนกับเมื่อครั้งสสพลังประชารัฐยกกลุ่มกันส่วนหนึ่งไปอยู่นั่งอยู่กับพรรคกล้าธรรมทั้งที่ตอนนั้นยังอยู่เป็นสสพลังประชารัฐ
ค่ะ
ไปนั่งอยู่กับกล้าธรรมและต่อมา ก็ตกลงกันด้วยดีกับพรรคพลังประชารัฐขั้วที่ลุงป้อม ให้ขับออก อ่าตัวเองก็เข้าไปนั่งอยู่ในขับตัวเองด้วยอ่ะนึกออกใช่ไหม อ่าเมื่อครั้งนั้นน่ะ
เพราะว่าเป็นกรรมการบริหารพรรคกันหลายท่าน
เกือบยี่สิบคนน่ะ
ค่ะ
ขับออกก็เกิดเป็นสสพรรคกล้าธรรมขึ้นมาถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น ว่ากันตรงๆในทางปฏิบัติ คุณกฤษก็สามารถปฏิบัติหน้าที่สส แล้วโหวตสวนพรรคได้ทุกเรื่องเลย
อืม
โหวตแบบพรรครัฐบาลเลยอ่ะ แล้วพรรคก็ไม่ขับ
แต่ว่าเสียงของคุณกฤษ ก็จะหายไปอยู่ฝั่งรัฐบาล
อ่าใช่ในทางปฏิบัติเนี่ยพรรคกล้าธรรมจะมีเสียงเพิ่ม
ค่ะ
แล้วรัฐบาลมีเสียงเพิ่มหนึ่ง
ค่ะ
ขณะเดียวกันอันนี้มองแบบสสกฤษนะ อ่าเรื่องอ่าสิทธิต่างๆที่พรรคประชาชนบอกจะตัดหมด กล้าทำเขาอาจจะให้ก็ได้ไง
อืม ในโควต้ากรรมาธิการอะไรต่างๆของพรรคกล้าธรรม
อ้าวใช่ไหม
ค่ะ
อ่าในเมื่อจะดูแลกันก็ต้องดูแลกันให้ดี อันนี้ต้องติดตามกันต่อ อ่าผมถึงบอกว่าในทางปฏิบัติ ถ้าเกิดไปแบบสิทธิ์ขาดขับออกจากพรรคก็ได้แบบหนึ่ง
ค่ะ
ที่ต้องถามกันต่อไปก็คือคุณกฤษ อ่า อันนี้จะถามตรงๆอาคิดว่าจะลงเลือกตั้งอีกไหม
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าถ้าไปดูประวัติงูเห่าที่ผ่านมา
ประวัติงูเห่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่รอดเลยสักตัว ประชาชนที่สมบทสมมติฐานเป็นชาวนาตีตายเรียบเลย
อืม สอบตกทั้งหมดอะค่ะ
เมื่อครั้งอนาคตใหม่หลังจากนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่ามีกรณีสสเชียงใหม่ที่ได้คะแนนสูงสุดของประเทศอนาคตใหม่สีนวลบุญลือจำได้ไหม
จำได้
โหวตสวนมติพรรคและมีมติขับออกย้ายไปภูมิใจไทย ไปสมัครสสเชียงใหม่ในนามภูมิใจไทยจากที่เคยได้เป็นแสน เหลือหมื่นสอง
ก็คือได้อันดับสี่อะค่ะ สอบตก
อ่ะ หรือประเด็นของคุณกวินนาถตาคีอันนี้ชลบุรีเหมือนกันนะ
ชลบุรีตอนนั้นเป็นพรรคอนาคตใหม่
โหวตสวนมติพรรคขับออกย้ายไปพลังท้องถิ่นไทย
แล้วพอพฤษภาหกหกเลือกตั้งก็ลงสสชลบุรีในนามพรรคพลังประชารัฐ
จากที่เคยเป็นสสเหลือ
ปดร้อยเจ็ด คะแนนได้อันดับสี่สอบตก
ขณะที่อีกคนหนึ่งเขตเดียวกับคุณกฤษเลยเนี่ย
คุณขวัญเลิศพานิชมาศค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเป็นสสของพรรคอนาคตใหม่ชลบุรีเขตหกนี่แหละเขตเดียวกันกับทางคุณกฤษเนี่ย
โหวตสวนมติพรรค
มีมติพรรคขับออกย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทย
และลงสมัครสสชลบุรี
ในนามของพรรคภูมิใจไทย
ได้คะแนนอันดับสี่
สี่พันห้าร้อยสามสิบแปด คะแนน
สอบตก อีกคนหนึ่งคารมพลพรกลางตอนที่เป็นสสอนาคตใหม่เป็นบัญชีรายชื่อ
ใช่ค่ะ
และถูกขับออกเพราะโหวตสวนมติพรรคไปอยู่กับภูมิใจไทย
แล้วพอเลือกตั้ง
ลงสมัครเขตที่ร้อยเอ็ด
สสเขตค่ะพฤษภาหกหกในนามพรรคภูมิใจไทยได้มา หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยหก เสียงได้อันดับสองก็สอบตก
อ้าวนี่ ไอ้นี่แหละที่น่าถาม อาจจะได้ถามกันตรงไปตรงมากับสสกฤษ เจ้าตัวยืนยันว่าลาออกทำไมให้เปลืองงบประมาณ
อืม
ถูกไหม
เลือกตั้งใหม่ก็ต้องเอ่อจ่ายงบประมาณในการเลือกตั้งอีกแล้วเดี๋ยวยังไม่รู้ว่าจะยุบสภาอะไรกันตอนไหนเลย
อืม อ่ะและแน่นอนผมจดประเด็นเอาไว้เนี่ยท่านผู้ชม เกี่ยวกับเรื่องที่คุณกฤษตั้งข้อกล่าวหาไปที่พรรคเจ็ดแปดข้อ เดี๋ยวต้องมาขยายความกันสักนิดนึง และพรรคก็มีการโต้ตอบรวมถึงคุณกฤษจะว่ายังไงในเมื่อพรรคเขาตัดสินใจดองคุณกฤษเอาไว้ในโหลยาดองหมายถึงดองงูเห่าเนี่ยท่านผู้ชม
ก็คือมีมติไม่ขับออกตามที่คุณกฤษประสงค์
ถูกไหม อ่าเมื่อวานนี้อ่าดูคุณพนิกาวันนี้คณะก้าวหน้าเนี่ยแทบจะเดินสาย อ่าเรียกว่าเปิดเครื่องด่าเลยก็ได้เนี่ยผมใช้คำตรงๆได้ไหม อ่าตั้งแต่ประเด็นที่ตั้งคำถามว่าย้ายพระอุดมการณ์ไม่ตรงกับพรรคประชาชนแนวทางการทำงานไม่ตรงกัน ไอแนวทางการทำงานเนี่ยคงจะพอวินิจฉัย หมายถึงถ้าฟังจากที่สสกฤษแถลงเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง แนวทางเขาต้องการแก้ปัญหาประชาชนในพื้นที่ศรีราชาเกาะสีชัง แต่พรรคดูจะเป็นการทำการเมืองแบบพรรคภาพใหญ่เอากระแส
อืม
ถึงแม้จะมีการตอบโต้โดยคุณประกรณ์วุฒิถูกไหม
ค่ะ
ถึงกระนั้น อุดมการณ์เนี่ยมันก็ต้องตั้งคำถาม อย่างคุณช่อก็บอก คุณกฤษมาตอบสักหน่อยอุดมการณ์ของพรรคกล้าธรรมเนี่ยคืออะไร อุดมการณ์ของกล้าธรรมเนี่ยคืออะไร มันมีคำถามอยู่อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยใช่ไหม แต่แน่นอนเราต้องเปิดโอกาสให้เจ้าตัวได้เปิดใจ เอาฟังคุณช่อพูดถึงเรื่องกรณีการโต้ตอบสักนิดหนึ่งไหมอ่ะระหว่างรอนะ
เช้านี้พี่ช่อเลือกดื่มอะไรคะ เช้านี้ที่เราฟังแถลงงูเห่าที่สภา เครื่องดื่มที่เราคู่ควรได้แก่ สีนวลค่ะ เป็นเมนูที่อยู่ในโซบามาตั้งแต่อนาคตใหม่นะคะ กาแฟสีนวลเกิดจากกาแฟผสมกับไซรัปกล้วย เครียด เครียด บอกเลย เครียดตั้งแต่ประโยคแรกจนถึงประโยคสุดท้าย สสกฤษไม่พอใจพรรคเพราะว่าพรรคสร้างแต่พรรคไม่สร้างคนพรรคหาเสียงมาคนเดียว ไม่เคยมีแกนนำไปช่วยหาเสียงเลยเหรอคะหรอคะหรอคะ ไม่เคยมีแกนนำไปช่วยหาเสียง พูดเหมือนงูเห่าคนก่อนๆเลย อยู่ดีๆก็หาเสียงอยู่คนเดียวมาโดยตลอด งูเห่าที่ย้ายพรรคสอบตกร้อยเปอร์เซ็นต์พรรคไม่ให้โอกาสในการดูแลประชาชนทำงานพื้นที่ไม่ได้ ต้องไปพึ่งพาท่านธรรมนัสอ้าวแล้วสสร้อยกว่าคนของพรรคที่ทำงานหัวโขกก้นขวิดดูแลประชาชน เปิดเผยเรื่องราวต่างๆ ที่ประชาชนเห็นอยู่ทุกวันนี้ ไม่ได้ทำอะไรเลยพรรคไม่ได้เอื้ออำนวยให้ประชาชน ฟังไม่ขึ้นนะคะคุณ ยังจะไม่นับประเด็นที่เธออ้างว่าเป็นประเด็นแตกหัก อะไรจ๊ะ ทุกคนคะ ให้กลับไปฟังทำไมพรรคจะไม่พอใจล่ะคะ ไปหารือว่าตัวเองอยากจะเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่มีช่องทางอื่นแล้วในการที่จะขอเลยขอปรึกษาผ่านประธานสภาแก ปรึกษาหารือมีไว้สำหรับความเดือดร้อนของประชาชน ไม่ใช่ปัญหาอยากเข้าเฝ้าหรือปัญหาใดๆส่วนตัวของสสคนนั้น ฉันถามอย่างเดียว ด้วยเหตุผลต่างๆนานาที่อ้างมาทำไมต้องมาเป็นงูเห่าเปิดตัววันนี้ ไม่ใช่เพราะว่าท่านทอธงกำลังต้องการรวบรวมสสเพื่อต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีหรอคะ ไม่ใช่เพราะว่าสถานะของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยวันนี้ ยอบแยบยุบยาบยวบยาบ ตุ๊บตับกันอยู่กับพรรคสีน้ำเงินหรอคะ ก็เลยมีคนรู้สึกว่าน่าจะต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีเพิ่มได้ในเมื่อจะมีสสเพิ่มขึ้นขนาดนี้ ประชาชนคนไทยไม่ได้รับประทานหญ้าไม่ว่าจะหวานหรือไม่นะคะ ส่วนสสกฤษขอยกเครื่องดื่มสีนวลเครื่องดื่มที่ประชาชนไม่รับประทาน
อ้าว นี่อาโซบายายแอปเปิลกับชมพู่ เธอเคยมาต้องสองทีไม่เคยเอาสีนวลมาให้ชิม แอปเปิลกับชมพู่จำได้ไหม
จำได้
พนักงานของโซบาที่พี่จำน้องได้เลยทำไมไม่เคยเอาสีนวลมาให้ชิมเลย มันเป็นอะไรนะ
โอ้ เป็นกาแฟผสมไซรัปกล้วย
เช้านี้ที่เราฟังแถลง
ฮะ
กาแฟผสมไซรัปกล้วย
งูเห่า ที่สภา เครื่องดื่มที่เราคู่ควร
ซึ่งคุณช่อบอกว่ามีมาตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่แต่มันเป็นเมนูที่ขายไม่ดีเลย มันสอบตกร้อยเปอร์เซ็นต์
กาแฟสีนวลเกิดจากกาแฟผสม
เออจริงๆโซบาที่เขาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไหม
เช้านี้ที่เราฟังแถลงงูเห่า
มีไหม
ทิวจะเอาอะไรคะ
ยาดอง
อ๋อ คนละกรึบสองกรึบ
ฮะเออ
กรึบกรึบเลย
อ่ะอ่ะท่านผู้ชม